เอาใหม่เอาใหม่ครับคลิปเมื่อกี้เสียงมันดังไป เฮ้ยโดนหนึ่งตัว เฮ้ย โดนอีกตัวเกิดไหนวะ บนหลังคาหายแล้วปีนยังไงวะปีนยังไงเนี่ย เอ้าเจอเจอเจอแล้ว เรียบร้อย ไม่ต้องเอาแล้วโอ้โห นายประมาทเพื่อน โอ้โหมันอยู่บนหลังคาขึ้นไงวะ โอ้ ลนชิบหายปวดคอพูดนี้พูดเบาๆนะพูดเบาแต่แบบต้อง เหมือนตะโกนในลำคอทุกใช่ปะ อ๋อโอ้แต่ใช่เวลาคุณอยู่แบบในสถานการณ์คับขันนะคุณคิดไม่ออกว่าหัวมันตันเลยเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าต้องเป็นคนใจเย็นนะครับผมหัวมันจะโล่งแล้วคุณจะสามารถคิดวิธีการขึ้นไปได้นะครับ <laughs> ไม่ได้มาอินาซึมะนานแล้วมันงงนะว่าเฮ้ยหลังคาเหลี่ยมขึ้นยังไงนะครับเออ หรือไม่กูก็โง่เองนะครับ นี่คือถ้าได้เล่นเป็น hunter เนี่ยผมก็จะใช้เอ skill ตีนแมวแบบเห็นไหมเวลาแบบลนแล้วมันคิดอะไรไม่ออกนะครับแต่ถ้าแบบหัวโล่งๆมันจะคิดได้ดีนะคิดลื่นๆนะครับผมอ่ะกูเป็นคนซ่อนอีกแล้วผมเอาหายตัวนะครับหายตัวน่าจะดีถ้ามันเหลือคนเดียวผมจะไปแย่งสีเขียวมันนะครับไอ้ก้อนเขียวมัน drop drop ที่เดิมซ้ำกันเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่ผม เอ เอฟ เค อะลูก Hunter เอ เอฟ เค ป่ะใครมัน ไออาราเบียนมันเก่งว่ะเขาแบบลบทะเลทรายไงคุณเชื่อป่ะผมผมสามารถเล่นเล่นแบบไม่ต้องปลอมตัวรอดได้แต่ไม่เอาดีกว่าเสี่ยงซุ่มดูเฮ้ยมึงเข้าซอกอะไม่เอา เนี่ยผมจุกรอบบ้านนี่แหละคลีมันส่งเสียงร้องมาเวลาวิ่งผม เอาว่ะ ไม่เอานะอุ๊ยแย่แล้ว นานไหมเนี่ยความโง่ความชัดเอ้ย เกี้ยเกี้ยแต่มันต้องสูงกว่านี้หน่อยวะก็อีกกินก๋วยเตี๋ยวแต่พูดไปเรื่อยนะใจเย็นอย่านะอย่านะเตรียมเพื่อนมาป่ะเนี่ยแบบไม่ต้องจับกันนะเออมึงต้องสักตัวดิวะเขาเป็นคนญี่ปุ่นกับอาราเบียนเนอะเออน่าจะไม่ได้เตรียมกันนะเฮ้ยหรือว่าเตรียมวะอาราเบียนกับญี่ปุ่นเนี่ยเป็นไปได้ปะเอ๊ได้ quest แล้วเย่ ผมไม่จับเลย no capture no die โอ้มันช่วยแน่เลยผมว่ามันช่วยมันช่วยเฉยแหละ คนญี่ปุ่นนะเว้ยคนพวกเกาหลีใต้พวกญี่ปุ่นเงี้ยมันเล่นเกมแบบโหดไง MOBA เงี้ยเก่งจบคลิปดิลูกจบคลิปดิ